แม่สายปั๊มต้องล้างนึ่งอุปกรณ์ในการปั๊มนมทุกครั้งหลังปั๊มไหมคะแม่เดี๋ยวพบกันคลิปนี้ค่ะ
เพื่อป้องกันไม่ให้ลูกของเราติดเชื้อโรคนี้คุณแม่จึงต้องให้ความสำคัญในเรื่องของความสะอาดนะคะตั้งแต่ในเรื่องของการล้างมือก่อนปั๊มนมเนาะแล้วก็ล้างนึ่งอุปกรณ์ในการปั๊มนมทุกครั้งไม่ควรนำอุปกรณ์ในการปั๊มนมหรือกรวยปั๊มนมไปแช่ตู้เย็นแช่ช่องฟรีซแล้วนำมาปั๊มนมต่อในรอบถัดไปเพราะเจ้าเชื้อโรคที่ชื่อว่า Bacillus cereus เวลาที่มันเจอความอุ่นมันจะแบ่งตัวอย่างรวดเร็วและจะทำให้ลูกของเราที่กินนมนี้เข้าไปแล้วมีเชื้อโรคนี้ปนเปื้อนอยู่นะคะเกิดสภาวะท้องเสียท้องร่วงลำไส้อักเสบดังนั้นเพื่อป้องกันไม่ให้ลูกของเราติดเชื้อโรคนี้คุณแม่จึงต้องให้ความสำคัญในเรื่องของความสะอาดนะคะตั้งแต่ในเรื่องของการล้างมือก่อนปั๊มนมเนาะแล้วก็ล้างนึ่งอุปกรณ์ในการปั๊มนมทุกครั้งหลังจากที่ปั๊มนมเสร็จแล้วและเก็บนมแม่ที่ปั๊มแล้วนี้นะคะในตู้เย็นหรือเก็บในกระเป๋าเก็บความเย็นที่สามารถเก็บรักษาอุณหภูมิในกระเป๋านั้นนะคะได้อยู่ที่ต่ำกว่า สิบห้า องศาเซลเซียสนะคะเพื่อเก็บรักษาคุณภาพของนมแม่นะคะให้ส่งตรงถึงปากลูกได้อย่างมีคุณภาพสารอาหารครบเต็มเปี่ยมที่สุดคุณแม่บอกว่าไม่สะดวกในการที่จะล้างนึ่งอุปกรณ์ในการปั๊มนมทุกครั้งคุณแม่อาจจำเป็นที่จะต้องซื้อชุดในการปั๊มนมเพิ่มอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง ชุดล้างนึ่งฆ่าเชื้อทีเดียวพร้อมกันนะคะแล้วก็เตรียมไปใช้ในการปั๊มนมในที่ทำงานนะคะปั๊มให้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็หอบอุปกรณ์ปั๊มนมนะคะทุกชุดกลับมาล้างนึ่งฆ่าเชื้อที่บ้านแบบนี้เป็นต้นหรือไม่คุณแม่อาจจะต้องฝึกนะคะวิทยายุทธในเรื่องของการบีบเก็บน้ำนมด้วยมือเปล่าให้ชำนาญนั่นเองค่ะและภายหลังจากที่ปั๊มนมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็เก็บนมแม่นี้นะคะในกระเป๋าเก็บความเย็นที่สามารถเก็บรักษาอุณหภูมิในกระเป๋านะคะไว้ได้น้อยกว่า สิบห้า องศาเซลเซียสเพื่อไม่ให้อุณหภูมิของการเก็บรักษานมนะคะแกว่งไปมาเช่นกระเป๋าเก็บความเย็นที่แม่โบใช้อยู่นะคะก็คือกระเป๋าเก็บความเย็น bkool นะคะรุ่นใหม่ล่าสุดก็คือ Featherfield นะคะเขาสามารถที่จะเก็บรักษาอุณหภูมิในกระเป๋านะคะให้น้อยกว่า สิบห้า องศาเซลเซียสได้ทำให้เราอะค่ะมั่นใจว่านมแม่ของเรานะคะที่เก็บแช่ไว้นี้นะคะไม่เสียแน่นอนและเมื่อกลับถึงบ้านคุณแม่ก็นำนมแม่ที่ปั๊มสดใหม่วันต่อวันนะคะให้ลูกกินแบบสดใหม่วันต่อวันได้เลยสารอาหารก็จะยิ่งครบนะคะได้ภูมิคุ้มกันอย่างเต็มเปี่ยมหรือหากปั๊มนมแม่ได้เยอะนะคะก็แบ่งส่วนหนึ่งนะคะให้ลูกกินสดใหม่วันต่อวันนะคะแล้วก็อีกที่เหลือนะคะก็เก็บแช่นะคะเป็นนมสต๊อกไว้ให้ลูกกินได้ไว้นะคะอุปกรณ์ในการปั๊มนมกรวยปั๊มนมปั๊มนมเสร็จแล้วนะคะล้างด้วยน้ำยาล้างทำความสะอาดแล้วก็ฆ่าเชื้อด้วยเครื่องนึ่งไฟฟ้าทุกครั้งเพื่อป้องกันไม่ให้ลูกของคุณแม่นะเสี่ยงต่อการรับเชื้อโรคและเสี่ยงต่อการเกิดท้องเสียท้องร่วง